อันนี้อีกคนหนึ่งอันนี้โดนแต่ไม่ใช่มิจฉาชีพนะคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ
แต่โดนด่าเป็นประจำและโดนใช้คำว่าโดนดูถูกนะกัน
ใช
โดน่ดูถูกซ้ำๆจนไม่ไหวต้องให้กฎพึ่งพากฎหมาย เรื่องนี้เกิดขึ้นกับตั๊กบงกชนะฮะโดนคนคอมเมนต์ด่าเสียหายถูกดูหมิ่น ตั๊กประกาศชัดบอกไม่ทนแล้วพี่ไม่พูดเยอะให้เจ็บคอขอใช้จดหมายจัดการปกป้องสิทธิ์ของตัวเองและลูกชาย
คือจริงๆก่อนหน้านี้เขาโดนมาตั้งแต่เริ่มคบโดนตั้งแต่แต่ง่
ใช
งานคือล่าสุดอะที่เขาทนไม่ไหวและเก็บมานานก็คือเขาโพสต์ภาพคุณผู้ชมขาเป็นภาพอวยพรวันเกิดสามี
โอ้เอ็นดู
สามีเนี่ยคุณเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงกุลเนี่ยนะคะแต่คอมเมนต์เขาเข้ามาคอมเมนต์อวยพรก็มีแต่ที่ฟ้องเนี่ยก็คือเขามาพูดว่าอะไรมาบอกว่าอยู่กันเพราะเงินนะเซ เงินทำได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าดูถูกดูหมิ่นน่ะ
ค่ะ งานนี้พี่ตั๊กนะคะ ก็เลยให้ทนายเจนนิติธรนะคะ เป็นคนดูแลเรื่องนี้ค่ะ โดยพี่ตั๊กนี่นะก็ได้โพสต์ข้อความรู้สึกนะคะ หลังจากดำเนินการทางกฎหมายลงใน Facebook ส่วนตัวนะคะว่าความจริงแล้วเราไม่อยากจะให้มันเป็นเรื่องใหญ่ แต่เจตนาเนี่ยก็เพื่อจะทำเพื่อปกป้องชื่อเสียงของตัวเอง และศักดิ์ศรีของเรา ไม่มีใครชอบที่จะให้คนอื่นมาว่าเราเสียหายหายทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องจริง ทุกคนมีสิทธิ์ลุกขึ้นมาปกป้องตัวเอง คนที่ใช้ถ้อยคำดูถูกหมิ่นประมาทหรือว่าร้ายคนอื่นด้วยคำพูด หรือข้อความหรือวิธีการใดๆ คุณควรรู้ด้วยว่าคุณไม่ควรทำแบบนี้กับใคร เพราะสิ่งที่คุณทำมันจะย้อนกลับไปหาคุณไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง สังคมควรเคารพในสิทธิของกันและกันมากกว่าที่จะมาบูลลี่กัน นี่คือความรู้สึกของพี่ตั๊ก
เหมือนเขาอัดอั้นนะเนาะคือเอาต้องเข้าใจว่าสมัยก่อนถ้าเราดูหนังดูผลงานของคุณตั๊กบงกชก็จะเห็นในเป็นในแนวทางแบบเซ็กซี่อะ
Sexy star หน่อย
แต่วงการบันเทิงเหมือนที่ทุกคนเข้าใจนะบางคนนะเซ็กซี่เซ็กซี่อะนิสัยจริงๆไม่
ชีวิตจริงไม่นะ
ห้าว
นะ
เหมือนแม่บุ๋มอะพี่หลายๆคนติดภาพว่าเขาดูเซ็กซี่มากอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนที่เราเห็นในห้องแต่งตัวเขาก็ใส่รองเท้าผ้าใบเสื้อเชิ้ตกางเกงยีนมาทำงานอย่างเงี้ย
คือชีวิตประจำวันพี่บุ๋มถ้าไม่ได้ผ่านสื่อผ่านอะไรบางทีนางก็ก่อนที่จะมาเปลี่ยนชุดเข้ารายการน่ะกางเกงวอร์มเสื้อ
ใช่
ใช่
ยืดอะไรเงี้ย
แมนแมนเซอร์เซอร์หลายๆคนมักจะเป็นอย่างนี้บางทีบุคลิกที่ออกอากาศไปอะกับชีวิตจริงเขาอาจจะไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช
ถูกต้องอัน่นี้สรุปให้ฟังสั้นๆเนี่ยคุณบงกชเนี่ยหรือคุณตั๊กเนี่ยนะดาบแรกใช้คำว่าดาบแรกแบบปราณีนะ ให้ทนายเจมส์ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันยังไม่ได้เปิดว่าคดียังไม่ได้แจ้งระบุว่าจะแจ้งดำเนินคดีอะไรนะแค่ลงบันทึกประจำวันเนี่ยนะชาวเน็ต3รายขออนุญาตเจตนาไม่ได้ซ้ำเติมตั๊กเข้าใจอยู่แล้วรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแต่ขอสรุปให้เป็นประเด็นสั้นๆก็คือรายที่1เขาโพสต์ข้อความแบบนี้
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่เรื่องเงินนางคงอยู่ไม่ได้นาน
เอ้า
2แสดงความคิดเห็นบอกว่าเงินมันทำได้ทุกอย่างละ 3 แสดงความคิดเห็นบอกเงินก็ซื้อความสุขได้ด้วยดีใจด้วยครับดาวโป๊ในตำนานโอ้โ
เนี่ยถ้าไม่มี
แย่มาก
ห
ประโยคท้ายเนี่ยก็จะไม่รู้สึกอะไรพอมีคำท้ายนี่คือแรงมากนะนี่คือคำดูถูกที่แรงมากนะ
แย่มาก คือหลักๆอะแอว่าหัวอกคนเป็นแม่อะวันหนึ่งลุกขึ้นมาเพื่อแบบอยากจะกอบกู้ศักดิ์ศรีของตัวเองเพราะว่าอะไรเพราะว่าลูกชาย
ใช่
วันๆเขาก็โตขึ้นเขาก็เจอข้อความพวกนี้
เขาโตขึ้นเขาอ่านหนังสือได้แล้ว
แล้วถ้าแม่ไม่ทำอะไรเลยอ่ะมันก็จะดูกระไรอยู่ฉับพลันทันใดนั่นเอง
ถูก
ยังไงคะ
ทีมงานตกมันบันเทิงโทรหาทนายเจมส์เลยฮะ
ดูลิเกบ่อยเหรอหลังๆ
ฉับพลันทันใดอ่ะ
ไปแอบดูลิเกสอนรามน้ำเพชรมาปะเนี่ย
ไม่ตอนหลังก็ดูดำดง
อ๋
เอาดำดง
บ่อยไง
อ
ดำดง
ฉับพลันทันใดนั่นเองเอ๊ะอ้าวอ้อทนายเจมส์เลยนะฮะก็โทรหาไปนะฮะโทรหาก็ตั๊กเข้ามาบอกว่าปรึกษาพี่เจมส์เนี่ยแหละหลังโดนแบบนี้มานานปล่อยผ่านมาตลอดแต่ตอนนี้ไม่ทนแล้วเห็นไหม
เตรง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  เนี่ย
เพราะลูกชายน้องข้าวหอมโตแล้วอ่านหนังสือได้
จริง
อืม
ท่องโลกโซเชียลเป็นตั๊กก็ต้องลุกขึ้นมาปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง
ใช
เนาะเพราะทนาย่เจมส์บอกว่าการเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยคนเข้ามาคอมเมนต์วิจารณ์ได้แต่ก็ควรจะอยู่ในขอบเขตไงไม่มีใครเขารู้หรอกจริงๆลึกๆหัวใจของคนสองคนน่ะเขารัก่เขาผูกพันกันมากขนาดไหนคนนอกจะรู้ได้ยังไงถูกไหมแต่อันนี้ถ้าเกิดเกินขอบเขตไปทนายเจมส์บอกทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงแบบนี้ก็ต้องมีการดำเนินการต้องมีการฟ้องเกิดขึ้น
ใช อืม อืม
จะได้ไม่มีคนเข้าใจว่าคบกันทุกวันนี้เพราะเรื่องเงินความรักมันมีอยู่จริงนะคุณผู้ชมขา
ค่ะ
ที่เมื่อกี้ในแง่กระบวนการทางกฎหมายอย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นแค่ดาบแรกเพราะเขาไปลงบันทึกประจำวันไว้เท่านั้นเองทนายเจมส์ยังเปิดประเด็นไว้อยู่นิดนึงว่าไอ้ส่วนเรื่องจะฟ้องหมิ่นประมาทหรือเปล่านั้นอันนี้เขาเอาดาบแรกนะส่วนตัวอันนี้พี่คิดแทนน้องตั๊กนะ
ใช่
คือตั๊กอะจริงๆอะเป็นคนจิตใจดีงาม
ใช
ใช่ชอบทำบุญ
่
คือเขาตั้งแต่คุณแม่ไม่อยู่เนี่ย
ใช่
อืม
ตั๊กเขาหยุดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หมดเลยนะ
อืม
แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองและทำบุญหนักมาก
แล้ว แล้วดูเข้าอยู่แต่วันๆอยู่แต่นาอยู่แต่ไร่
อันนี้ไง
และสวนเขาทำที่ทุ่งไฟ
อืม
ก็เลยดูเจตนาที่ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานโดยยังไม่ฟ้องเรื่องคดีหมิ่นประมาทอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวนะ
ไหม้
พี่สามคนนั้นน่ะ เชื่อผมเหอะ หาทางจะมาเจอกันด้วยวิธีไหนเราหาทางลงให้ดี
เพราะเขาไม่ได้อยากได้เงินอะไรมากมายหรอกหนูว่าเขาอยากได้การขอโทษอย่างจริงใจมากกว่า
เขาพอแล้ว
แล้วก็เปลี่ยนความคิดของคนเหล่านั้นซะ
จ้ะ
แค่นั้นแหละ
ลองฟังทนายเจมส์พูดเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
เขาอะโพสต์ภาพ คือ Happy Birthday สามีเขาเนาะแต่มันผิดปกติตรงที่ว่าไอ้คนที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยบางคนอะ
ค่ะ
ยังมีทัศนคติที่เป็นลบกับเขาอยู่เช่น พูดถึงเรื่องก็ถ้าไม่มีเงินก็คงจะไม่อยู่หรอกอะไรอย่างเงี้ยน้องตั๊กเขาบอกว่า หนูทนแบบเนี้ยมาตั้งแต่หนูแต่งงานใหม่ๆละ หนูโดนแบบเนี้ยมาตลอดเลยพี่แล้วตอนเนี้ยหนู ไม่ขอทนแล้วเพราะลูกหนูโตขึ้นและลูกหนูอ่านหนังสือออก
ค่ะ
และเขาก็เล่นมือถือเขาเล่น Facebook และเขาก็ติดตาม Facebook ของหนูและเขาคงมาเจอคอมเมนต์ในลักษณะแบบเนี้ยเขามีความรู้สึกว่า ทำไมต้อง ยอมให้เขาด่า เขาก็เลยจำเป็นจะต้องลุกขึ้นมาปกป้องศักดิ์ศรีของเขาการวิพากษ์วิจารณ์คุณตั๊กเขาน้อมรับ ถ้าวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่เขาทำแต่ณวันนี้มันไม่ใช่มันเกินขอบเขตมันอ่านแล้วมันทำให้จิตใจเขาห่อเหี่ยวเขาไม่โอเคกับคำพูดเหล่านั้นในขั้นตอนของตั๊กเนี่ยแบ่งเป็น2ส่วนนะครับเมื่อวานเนี่ยผมไปแจ้งความไปแล้วนะครับเพื่อให้ระบบเนี่ยบันทึกชื่อของสองคนนี้ไว้ในระบบอันที่สองผมก็จะฟ้องเองด้วยณวันนี้มีเรื่องของการหมิ่นประมาทครับแล้วก็จะมีอีกเคสหนึ่งที่เข้าไปคอมเมนต์ตามเพจข่าวต่างๆเนี่ยอันนี้ผมกำลังเก็บข้อมูลอยู่ อีกประมาณ10 กว่าคนแต่ว่าขอคัดก่อนว่า ใครสมควรที่จะถูกฟ้องเขาก็ไม่ติดต่อมาผมก็ไม่ติดต่อไป นะครับแต่ผมอาจจะ เดี๋ยวต้องถามดูก่อนว่าจะให้ออกโนติสหรือให้ฟ้องเลยก็แล้วแต่ทางตัวความเขาครับคดีหมิ่นประมาทเลยนะครับโทษสูงสุดก็คือจำคุกไม่เกิน2 ปีปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับในส่วนของค่าเสียหายในทางแพ่งที่ต้องบวกเข้าไป นะครับแต่คราวนี้จะรับโทษหนักหรือเบาอยู่ที่พฤติกรรมของเขาเองว่าสำนึกผิดในการกระทำหรือเปล่าถ้าสำนึกผิดในการกระทำยอมรับสารภาพศาลก็ลงโทษสถานเบาครับ
ค่ะ
และอาจจะรอลงอาญาไว้นะครับในส่วนของค่าเสียหายนะครับถ้าคุยดีๆคุยกันด้วยเหตุด้วยผลแต่เขาอาจจะไม่เอาเลยก็ได้
อืม อืมแล้วมีกำหนดไหมคะว่าจะไปฟ้องเมื่อไหร่อะค่ะ
ผมขอดูอีกทีนึงเพราะตอนนี้น้องตั๊กเขาเซ็นหนังสือมอบอำนาจให้ผมแหละในหนังสือมอบอำนาจเนี่ยผมมีอำนาจเซ็นใบแต่งทนายด้วยนะครับก็ต้องขอคุยกับเขาอีกทีนึง
อยากให้ดูเอาไว้ พี่เต้นบอกจริง ๆ การตามเช็คเนี่ยว่าใครเป็นคนพิมพ์ แม้จะเป็นแอคหลุมก็หาได้
คือพูดเสมอนะว่าการกระทำความผิดเกี่ยวกับโลกไซเบอร์เนี่ยมันมี digital footprint
สำเนียงเนี่ย
digital footprint
แปลว่าอะไรคะ
แต่โค้ดลิ้นนี่โค้ดลิ้นให้ดู ดิจิตอล
digital footprint
โอ้ยแปลว่า
คือรอยนิ้วมืออ่ะ
อืม
คือ digital footprint เนี่ยคือมันเป็น footprint คือรอยเท้า
ค่ะ
เวลาแมวสังเกตไหมตีนแมวทำไมต้องเรียกตีนแมวเพราะมันแกะรอยจากรอยตีนแมวแมวเดินหรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นรอยร่องรอยกันไปแต่ไอ้ดิจิตอลเนี่ยมันก็คือร่องรอยทางในเชิงของระบบเทคโนโลยีดิจิตอลซึ่งมันตามง่ายกว่าเมื่อกี้ยังบอกแอร์เลยบอกตีนแมวย่องขึ้นบ้านหรือก่อเหตุอะไรพวกนี้บางคดีจับไม่ได้นะเพราะบางทีมันทำลายหลักฐานในเชิงกายภาพไปแต่ไอ้ digital footprint มันฝังอยู่ไง
มันตามเจอ
มันตามง่าย
ยังไงก็เจอ
ยังไงก็เจอ
ดังนั้นคิดจะเม้นคิดถึงเงินในกระเป๋าด้วยค่ะ
จริงๆ